ข้าวจี่ข้าวจี่ ขายดีป่ะครับคุณเนี่ย
จ้าก็ได้อยู่
ขายดีเหมือนเดิม
จ้า
ขายดีเหมือนเดิมข้าวจี่อร่อยที่สุดในโลก
ขอบคุณมากค่ะนี่เราเพิ่งไปเที่ยวนั่น
เอ็นดูแลลูกสาวมาเห็นบ่
จ้า
ข้าวจี่ข้าวจี่แกงแซ่บตัวไหนสุกแล้ว
นะ แม่ซื้อเลยแม่เอาเลยจ้ะ
สุกแล้วเหรอ นี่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  นี่มาเบิ่งนี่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 
เอาแก้วกับนี่นะคะแก้วกับแซ่บเด้อเอาไปกินลองกินแล้วก็กินโอ้
สายเจ้าสายเจ้า
กินเลย
นี่แซ่บแซ่บแซ่บนี่มาอะไรอะไรนี่มา
อ่อนส่วนออกส่วนเลย
ดู บันบูบันดู ติดภาษาแขกก่อนถึงภาษาแขกมาจากสนามบินนะ เนี่ย แซ่บๆครับ ไปใส่ไปกินยังกิน